ครับและนอกจากนั้นเรายังพบศาลเจ้าจีนในบริเวณค่ายบางกุ้งด้วยนะครับเราเข้าไปดูใกล้ๆกัน ก็มีทหารนะฮะยืนอยู่รอบๆศาลนะครับศาลนี้ก็คือศาลวีรชนไทยจีนค่ายบางกุ้งพุทธศักราช 2311 นะครับ ข้างหน้าศาลนี่ก็จะเป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับบริเวณรอบๆศาลก็จะมีรูปปั้นทหารนะครับยืนอยู่ประมาณ 5-6 รูปปั้นนะครับผมนี่ก็เป็นหนึ่งในรูปปั้นที่ยืนอยู่บริเวณรอบศาลนะครับ ก็ตอนนี้ประตูที่เข้าไปกราบสักการะก็ได้ปิดแล้วนะครับแต่ว่าข้างในก็จะเป็นรูปปั้นองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินนั่งอยู่นะครับองค์ไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็มีรูปถ่ายของรัชกาลที่ 5 ด้วยนะครับอยู่ด้านในนะครับ ถัดออกไปด้านข้างศาลนิดเดียวนะฮะเราก็จะเห็นรูปปั้นของ สีเขียวอย่างนี้น่าจะเป็นนางตานีใช่ไหมครับ ผมเชื่อว่าต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปคุยนะฮะสอบถามกับผู้รู้ว่าทำไมถึงมีรูปปั้นนางตานีด้วยนะครับ ก็บริเวณตรงฐานของรูปปั้นนะครับก็มีคนมาถวายแป้งถวายแมวที่เป็นปูนปั้นนะครับเหมือนเป็นสัตว์เลี้ยงนะฮะแล้วก็มีการถวายน้ำนะครับผมพวงมาลัยด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นเสื้อสบายห้อยอยู่นะครับ คุณลุงครับคุณลุงผมถามหน่อยผมเห็นมีนางตานี
ครับผม
มีที่มาที่ไปไงคุณลุง
หลวงพ่อเขาบอกไว้ว่าทำให้มันนั่นๆอะไรเงี้ย
อ๋อทำให้มันดูน่าสนใจเข้าไปหน่อยนึง
ช่างก็ปั้นมาให้หลวงพ่อคล้ายๆเชิญดวงจิตลง
ครับแสดงว่าเป็นความคิดของหลวงพ่อที่อยากจะพัฒนาวัดให้มีจุดเด่นน่าสนใจมากขึ้นเนาะช่างก็เลยปั้นให้ปั้นสวยเนาะครับมีคนเอาดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้ด้วย
ก็บางคนได้หวยที่ตานีกันบ่อย
อ๋อ ตรงไปด้านในนะครับตรงไปด้านในนิดนึงก็เราจะเจอเขาเขียนไว้ว่าเป็นสระน้ำโบราณ400 ปีเดี๋ยวเราไปดูประวัติกันนะครับ สระน้ำโบราณ 400 ปีตามหลักฐานถูกสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาเพื่อใช้อุปโภคและบริโภคภายในวัดบางกุ้งและค่ายบางกุ้งในสมัยครั้งนั้นโดยเชื่อมต่อคลองบางกุ้งใหญ่ซึ่งออกไปบรรจบแม่น้ำแม่กลองนั่นเองนะครับ บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของพราหมณ์ใส่ชุดขาวทำพิธีอยู่พร้อมกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่นั่งอยู่ตรงกลางนั่นเองนะครับเราไปดูกัน นี่ก็คือแม่ทัพแม่กลองนะครับที่อยู่ใต้การบัญชาของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ และด้านหลังองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็จะเป็นสระน้ำโบราณนะครับเมื่อก่อนนี้อาจจะยังไม่ใช่ปูนนะฮะน่าจะเป็นสระน้ำปกติแล้วก็มีการล้อมปูนนะครับล้อมปูนเอาไว้ ในนี้ก็มีปลานะครับมีปลาตัวเล็กๆอยู่นะครับมีปลาอยู่ในสระไม่ได้ตัวใหญ่มากนะครับแล้วก็มีเครื่องกังหันนะฮะเพิ่มออกซิเจนให้กับน้ำนิดนึงนะครับ หลังจากที่ผมได้คุยกับคุณลุงนะครับผู้ดูแลเรื่องรูปปั้นอยู่บริเวณนี้นะฮะแล้วก็ได้ข่าวมาว่าณบริเวณวัดนะครับมีการปั้นท่านประยุทธ์กับท่านประวิตรด้วยนะครับนี่เดี๋ยวเราไปตามหากันจะเจอไหมแต่ด้านข้างนี้เขาบอกว่าเป็นการแสดงรูปปั้นตามเรื่องจริงในสมัยโบราณสมัยก่อนนะฮะที่พม่าจับไทยมาเป็นเชลยนะฮะเขาก็จะมีการทำร้ายนะครับด้วยการผูกเอ็นร้อยหวายเอ็นร้อยหวายก็คือผูกเชือกไว้ที่หลังข้อเท้านั่นเองนะครับมีการทำโทษนะครับเป็นการเล่าประวัติศาสตร์นะครับปั้นจากเรื่องจริงนะครับ และยังมีลักษณะการทำโทษแบบอื่นๆด้วยนะครับเหมือนจะต้องแบกต้องหามต้องขนนะฮะแล้วก็มัดมือมัดเท้านะฮะไม่ให้มีการต่อสู้ได้นะครับลักษณะประมาณนี้ ถัดไปด้านหลังม้าจริงนะฮะสำหรับใครที่สนใจอยากให้อาหารม้านะครับนี่ม้าจริงๆเลยนะครับ แล้วเราก็เจอแล้วนะฮะนักมวยคนนี้ผมไม่รู้เป็นใครนะครับแต่ผมรู้ว่านักสู้คนนี้หน้าเหมือนใครเราเข้าไปดูหน้าเขาใกล้ๆนะครับ ใส่แหวนนะแล้วผมไปดูนาฬิกาไปดูข้อมือก่อนนะขอโทษครับ ไปดูข้อมือมีไหม อ๋อไม่ได้ใส่นาฬิกานะครับโอเคนะฮะ <laughs> หยอกหยอกนะครับหยอก ถัดจากลุงคนนี้ก็มีอีกลุงคนหนึ่งนะครับทำท่ารำมวยไทยนะฮะยิ้มอย่างนี้ขนจมูกแบบนี้นะครับไม่ต้องให้ผมเอ่ยชื่อนะฮะ ยืนขึ้นมานะฮะใส่โจงกระเบนนะฮะคาดเชือกนะครับ ผมขออนุญาตเดินเข้าด้านหลังเลยนะครับไฮไลท์สำคัญก็คือโบสถ์ที่ถูกปกคลุมด้วยต้นโพนะครับรากต้นโพนั่นเองนะครับอาจจะได้ยินเสียงดนตรีไทยด้วยนะฮะ ก็พอจะรู้มาว่าในโบสถ์เนี่ยก็คือไม่ให้เข้าไปถ่ายนะครับให้ถ่ายแต่ด้านนอกนะครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูข้างๆกันนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ และนี่ก็คือด้านหลังโบสถ์นะครับตัวโบสถ์จะถูกปกคลุมด้วยต้นกลางนะครับเขาเรียกว่าต้นกลางต้นไทรนะครับ แน่นอนครับมีโบสถ์ก็ต้องมีใบเสมานะครับ ด้านหลังโบสถ์อีกทีหนึ่งนะครับเป็นแม่นางไม้มณฑาทิพย์จันเจ้านะครับเจ้าหญิงมณฑาทิพย์นะฮะ จากความร่มรื่นนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นนะครับภายในบริเวณรอบๆโบสถ์ของวัดบางกุ้งเนี่ยก็จะมีนายทหารนะครับยืนดูอยู่แล้วเราจะไปดูรอบๆโบสถ์กันเราจะให้เห็นพระประธานที่อยู่ในโบสถ์นะครับ ก็คนสามารถเข้าไปได้นะครับ แต่ว่าไม่อนุญาตให้เข้าไปถ่ายได้จริงๆนะครับ ตอนนี้เราถ่ายอยู่ข้างนอกโบสถ์นะครับ ผ่านหน้าต่างนะครับ ซึ่งหน้าต่างก็ผมเชื่อว่าไม่มีบานหน้าต่างไปหมดแล้วนะครับ เพราะว่าถูกปกคลุมไปด้วยรากของต้นไม้นะครับ อันซีนมากเลยนะฮะ คนก็จะ ศรัทธามากันเยอะมากเลยนะครับ โดยรอบนะครับก็จะมีองค์ความรู้ที่บอกถึงต้นไม้ที่ปกคลุมโบสถ์นะครับ ก็คือมีต้นโพต้นไทรต้นไกรและก็ต้นกลางนั่นเองนะครับ ต้นโพต้นไทรนี่สูงใหญ่มากเลยนะครับ เดินออกจากด้านข้างของโบสถ์เรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็จะเจอเต็นท์ฝั่งซ้ายก็จะให้บูชาดอกไม้ธูปเทียนครับ มากราบไหว้กันได้นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นหน้าโบสถ์นะครับ ข้างในก็จะเป็นหลวงพ่อนิลมณีนะครับ ก็หลังจากที่เรากราบไหว้หลวงพ่อนิลมณีกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะปิดท้ายคลิปด้วยโบสถ์ที่ปกคลุมไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่มากๆเลยนะครับสำหรับช่อง Ajakoy Family ต้องขอลาท่านผู้ชมไปแล้วนะครับคราวหน้าเราจะไปวัดไหนเที่ยวสถานที่น่าสนใจที่ไหนนะครับโปรดติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ